อะไรนะพี่เอ๋ว จุ๊บ
อ้าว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 ทำอะไร ในวัด ในว่าเฮ้ย
นั่นนั่นเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ห้องน้ำอยู่นู่น
เจ๊จ๋าขนลุกเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เจ๊จ๋า เจ๊จ๋าวันนั้นที่เราไปหมู่วัดช้างน่ะ เขาสับช้างไงอ่ะขึ้นไหมดิ ขึ้นไหมเขาสับช้างยังไง
ลูกลูกหลัง
ไปนู่นตัวลูกหลัง
ถ้าผมหายไปแสดงว่าผมหลับนะครับโอ้สวัสดีครับพี่ต่อ เอ้าโอ้
เอาอีกแล้ว สงสารยายหน่อย สงสารยายหน่อยนะนะ
ยกล้อหน่อยดิยกล้อยังไง
ไปนู่นออกไปนู่น เอาละครับเมื่อซุปเปอร์สตาร์ของเราไปแล้ว เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ก็เดินตามไปครับ อันนี้เอี่ยวรันทุ่งอันนี้นนนุ่นดำซิ่ง อันนั้นต่อแต้ม ส่วนคนสวยนี่น้องมิ่งครับ อันนี้ต่อแต้มดำซิ่ง เดินตามไปดูครับ ก็เป็นคันสุดท้ายแล้วเนี่ย วันนี้เสี่ยแต้มเอา ดินลูกลังมาครับ อย่าวิ่งเด้อหมากัด วิ่งตามแล้ววิ่งตามตูดแล้วครับ นี่ครับจุดที่เทดินลูกลังเมื่อกี้น้องมะนาวมาเทตรงนี้แหละ คลิปก่อนนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ตั้งลำใหม่เลย
แย่ดูอยู่ตรงนี้ ซ้ายก่อนซ้ายก่อน ซ้ายก่อน ซ้ายก่อน ซ้ายอีก ขวาหมดเลยหักขวาหมดเลย อีก เดินหน้าซ้ายไป
โยกไหมโยกไหม
โยกไหมเดินหน้าซ้ายไปเดินหน้าซ้ายหมด หักซ้ายหมด พอพอพอ ลงเลย หักขวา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 ซ้ายอีก อีก
อีกอีกอีก
เบิ้ลเลยดิคันเร่งน่ะนะ
พอพอเอายกเลยยกเลย น้องนุ่นดัมซิ่งขับรถต่อแต้ม เทลูกลังครับ เอาแล้วเอาแล้วครับจะปีนเขาแล้วครับ ไปนู่นแล้ว เอาเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยวงแตก <laughs> วงแตก <laughs> อะไรน้องมิ่งเสียงอะไรเมื่อกี้พี่เอ๋ทำอะไรเมื่อกี้
ฝนจะตกแล้ว
<laughs>
เหี้ยปล่อยพลัง
ปล่อยพลังครับ
เป็นไร
โอ้เมื่อกี้หันหลังให้น้องมิ่งซะด้วยสิเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
ตั้งเหี่ยว ไม่เองนะ ขี้แตกแล้วมั่งเปิดเบิ้ง
ถ้าตดใส่ครุไปแล้วเป็นยังไง
<laughs>
ตดตดใส่โอ่ง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไม่ว่าเขามาแล้ว
ของฉัน เอ้ยนี่ตรงโล่งๆนี่เลยมาดิ มาดิ ออกตัวแบบแรงๆเลยเปิ้ลเปิ้ลแล้วก็ออกตัวปล่อยขาแรงๆมารถปาดอ่ะ
น้องนุ่นน้องนุ่นเอาแบบล้อไม่ติดดินเลย
เอา เบิ้ลแรงๆแล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็ปล่อยเลยเอาลองดู ใส่เกียร์ไว้เกียร์สองเกียร์สองนะ
สับเกียร์ไว้สับเกียร์ไว้
ออกตัวดูดูเอา เบิ้ลแรงๆว่ะ
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เดินตามมาครับผม เดินตามไปเดินตามมาครับ
ก็น่าจะหมดแล้วครับตอนนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรกันต่อนะ
ไปแล้วสำหรับ ก็จบสิ้นลงไปครับสำหรับการเทหินเททราย เทดิน ลงปูน นะครับที่วัดแนงมุด บ้านแนงมุดตำบลแนงมุด อำเภอ กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็จะเป็น โรงฉันครับผม ศาลาโรงฉัน อะไรครับเมื่อกี้ แม่นยังครับอาหารครับ โอ้ลำโพงตกว่ะ
ใส่หมวกดิ เดินคู่กันกับไอ้มิ่มนี่
เจตี
มิ่มเดี๋ยวก่อนเองไม่ได้
ฮะ
นี่ผู้บ่าวมาจีบเจบุญว่าหัน
ก่อน
เฮ้ยจีบว่างไหนเนี่ยเจ๊จ๋า
ไอ้ลองเดินทุกคู่กับเจ๊จ๋าด้วยดิหุ่นเข้ากันเลย
ไม่ต้องจัดเนี่ย
ฮะเจ๊จ๋า เขาว่ายังไงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยมายืนไล่อยู่ตรงนี้ไปดูแมคโครหนึ่งเขาว่า
อ๋อ
วุ่นน้องเจจ๋าฝ่า โอ้ยแลนนี้คนละทางเลยเหรอ
คือวางสั้น
ก็ไม่รู้ผู้บ่าวที่ไหนไม่รู้เนาะ
<laughs> อ้าว
มูมู
แล้วเจ๊จ๋าไม่รู้จักบ่
โอ้ยติดเหรอ
เออ
ฮะ
ไม่
เอาคือบ่ฮู้จักวะ
ไม่รู้จัก เล่นนี้แล้วเนาะยาก
บ่บ่แม่นทีมงานเฮาติ
บัว
อ๋อแสดงว่าเขาติดตามผลงานของ เจ๊จ๋ากับวุ้นเส้นมานาน <laughs> ผู้บ่าวมาจีบวิ่งหนีเลยบ่เจ๊จ๋าโอ้โห
นี่แหม่ผู้บ่าวหัวหยองนั่น
<laughs> หัวหยอง ไหนไหนคนไหน
เฮ้ยของไม่เต็ม
<laughs> อ๋อคนไม่เต็ม เดี๋ยว อ่าคนไม่เต็มมาจีบเจ๊จ๋าเนี่ย
แมว
<laughs> วิ่งกระเจิงเลย
สอง
อ๋อนี่บ่คนเสื้อขาวนี่บ่
ไหน
เขายาก
อ๋อน้องมิ่งน้องมิ่ง หยุดก่อนอย่าเพิ่งเดิน
น้องเมฆนี่คนนี้
<laughs> อ๋อนี่ครับเขาบอกคนเสื้อขาวนี่ กลัวเสื้อขาวกระโดดคุบ นี่เมื่อกี้นะ <laughs> เจ๊จ๋ากับวุ้นเส้นวุ้นเส้นวิ่งกระเจิงเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่าโอเคครับผม จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเปิดคลิปหน้ากันต่อครับมันจะมีอะไรมันๆมาฝากกัน สวัสดีครับ